สวัสดีครับอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยนะฮะผู้ไม่เคยปล่อยนะต้องสุขสันต์วันเกิดภรรยาย้อนหลังด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ไป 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 แห่ภรรยาที่ไหนมาครับ
ไม่แห่ไม่แห่ไปกินข้าว
อ่า อ๋อวันวันวันเกิดนี่เป็นวันแห่งครอบครัวอาจารย์เชียงนะครับใครที่ติดตามเฟซบุ๊กอาจารย์เชียงก็หรือแม่ปลายเนี่ยก็
อืม
จะเห็นความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้น่ารักมากๆนะครับการสร้างกิจกรรม
ครับ
คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้
<laughs>
อาจารย์เชียงนี่เป็นเบอร์ต้นๆแล้วนะอ่า
จริงเหรอขนาด
เป็นเบอร์ต้นๆเลยเออ ฮะจำภาพได้ว่าใครเอาใครเอาภรรยามาเล่นใน ในคอนเทนต์เยอะๆก็นึกภาพอาจารย์เชียงขึ้นมาเลยหยิบของใกล้ตัวเขาบอก นอกจากหยิบสินค้าใกล้ตัวมาทำการตลาดแล้วยังหยิบของใกล้ตัวนะฮะอาทิอาทิภรรยาเนี่ยมามาเป็น มานะมาเป็นส่วนประกอบในการเสริมสร้างแบรนด์ด้วยกันและกันวันนี้ครับเรามาคุยกันในหัวข้ออะไรครับอาจารย์เชียง
คือตอนเนี้ยมันมีความเสี่ยงของการทำแบรนด์แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ นะครับ
อืม
เมื่อกี้พี่ต่อจากพี่พี่โอเมื่อกี้หน่อยก็ถ้าเป็นแบบเรื่องของใครที่ทำคอนเทนต์นะทำไมผมถึงแบบอย่างพี่โอบอกว่าเอา สิ่งของใกล้ตัวเอาคนใกล้ตัวมาทำคอนเทนต์เนี่ย คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะครับเวลาทำ ทำช่องทำคลิปวิดีโอหรือการสร้าง ตัวตนอย่างเงี้ยครับคือการหยิบ จับของที่ที่อยู่ใกล้ตัวอยู่รอบตัวเราอ่ะมาทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย
ครับครับ
มันเป็นอะไรที่มันให้มันทำได้ง่ายอ่ะคือการเริ่มต้นอ่ะอย่าทำให้มันยาก
ครับ
ถ้าเริ่มต้นแล้วทำให้มันยากอ่ะ แค่เริ่มมันก็ยากแล้วอ่ะความรู้สึกในการที่จะอยากทำอ่ะ มันจะยากขึ้นอีกเช่นถ้าเราแบบเอ่อไป ต้องไปถ่ายสตูดิโอต้องใช้กล้องใหญ่ต้องใช้กล้องคือมันเริ่มต้นยากละ หรือต้องแบบนัดเพื่อนเพื่อมาถ่ายอย่างเงี้ย คือกว่าจะนัดได้อ่ะ ก็หมดเวลาไปละ <laughs> ก็จะนัดกันได้อ่ะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอ่ะตอนเนี้ยคืออะไรที่แบบอยู่ใกล้ตัว อ่าอะไรที่สามารถทำได้เลยผมก็จะทำเลยโดยที่แบบ
อืม
ต้องให้มันยากถ้ามันยากอ่ะมันจะไม่อยากทำฉะนั้นใครที่แบบคุณผู้ฟังคนไหนที่แบบอยากจะเริ่มต้นทำนะครับลองเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยอย่าไปคิดอะไรเยอะโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้คอนเทนต์มันทำแล้วมันซับซ้อน คืออันนั้นเขาเริ่ม advance ละ อ่ามันไป advance ละแต่เรามัน beginner อยู่สิ่งที่ต้องทำคือลงมือทำก่อน อย่าเพิ่งคิดเยอะลงมือทำไปก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ถ้ารอ perfect เลยรอทำคลิปวิดีโอดีเลย
อืม
มันก็ทำได้ แล้วถ้ามันทำแล้วไม่ดีเนี่ย มันก็จะท้อแล้วก็เลิกทำ
มันก็รู้สึกว่าเออมันโอ้โหไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยทำมาตั้งนานลงไปคลิปแรกแล้วแป๊กไม่มีคนดูโอ้ท้อละเลิกทำละ
<laughs> ใช่ ท้อเลิกเพราะว่าโอ้โหตั้งใจเกินไปแล้วก็ลง
อืม อ่า
ลงเกินไปหมายหมายถึงว่าลงใช้แบบพละกำลังมากเกินไปแล้วคาดหวังมันจะเยอะขึ้น นะครับ
อ่า
ลงคลิปวิดีโอแบบไม่ได้คาดหวังอะไรฝึกทำไปเรื่อยแล้วค่อยพัฒนาให้มันเก่งขึ้นนะ มันจะพัฒนาต่อไป
ครับครับ
นะครับ ซึ่งอ่า
ก็บางบางทีก็เล่นเล่นแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสมจริงบ้างก็ได้นะฮะอย่างอาจารย์เชียงเนี่ยเล่นสมจริงมากดูแบบแบบเหมือนทำตัวเหมือนคนกลัวภรรยา
เขาก็
นะครับ ทำตัวเหมือนคนกลัวภรรยาแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับก็ก็นั่นแหละฮะตามนั้น
จริงๆ
นะฮะ <laughs> โอเค
<laughs> คือ คือผมอ่ะเล่นไม่สมจริงเท่าไหร่นะแต่แฟนผมเนี่ยเล่นสมจริง
ครับ
กว่าเยอะอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ
อ่าสมจริงมากครับ
ใช่
นะ เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงว่าเรื่องของการสร้างสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์นะอย่างอาจารย์เชียงนี่ก็มีมีมีความชัดเจนในเรื่องของการที่สร้างแบรนด์ที่เอาของใกล้ตัวเอาเอาภรรยาเอาเรื่องราวในชีวิตประจำวันออกมาสร้างเป็นคอนเทนต์แล้วก็ยังออกมาเป็นในแง่ของการสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ก็มีหลายแบรนด์ในช่วงนี้ที่ออกมา อาจจะด้วยภาวะที่คนเก่งการตลาดในหรือเก่งในการทำสินค้าแต่ไม่เก่งในการดูแลภาพลักษณ์บนโลกออนไลน์ เมื่อทำไปแล้ว
อืม
เออคนพูดถึงเราออนไลน์เนี่ยเราไม่ไปไปฟังเราไม่ไป ไปสนใจกระแสหรือไม่ไปคิดว่าเวลาสื่ออะไรบนโลกออนไลน์ออกไปเนี่ยมันจะมีผลกับแบรนด์ขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ก็เริ่มมีเคสที่ออกมาหลายเคสเลยนะครับที่ที่ส่งผลออกมาอย่างล่าสุดนะครับ เรื่องของยาดมสีเขียวกระปุกใหญ่อ่าที่พวกเราชอบดมกันเนี่ยอืมนะครับ
อืม
ก็มีเคสที่อ่าเข้ามาเกิดประเด็นปัญหาจากแน่ไม่รู้ว่าประเด็นปัญหาอาจจะมาจากเชิงเอกสารทางราชการที่ใช้ ใช้นู่นใช้นี่แล้วก็ไม่ถูกต้องในเรื่องของการที่ตั้งในการผลิตอ่าก็มีประเด็นดราม่าออกมาแต่ตัวเจ้าของเจ้าของแบรนด์ก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ยัง เอ่ออาจจะใช้อารมณ์มากไปหน่อยเนาะอาจจะใช้แบบ ความรู้สึกของตัวเองนะครับ มาพูดออกไปที่เกินจากแฟกต์ เกิดจากข้อเท็จจริง เช่นการขอความเห็นใจทำไมต้องมาจับกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเป็นความผิดที่ทุกคนรับได้ว่ามันคือความผิดทางทางข้อกฎหมายแต่ก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ทั้งสองทางเนาะมีคนชอบแบบมีคนไม่ชอบอืม
ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่ง
คือ คือแบรนด์แบรนด์ยาดมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยรักนะผมสัมผัสได้นะว่าคนไทยรักรักแบรนด์นี้มากนะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลมาก
ใช่ครับ
นะครับแต่ความเสี่ยงก็คือ
อือฮึ
คือไม่ได้ระวังเรื่องความเสี่ยงของธุรกิจ มองมอง การสเกลเนี่ยมันสเกลธุรกิจมันต้องใช้พละกำลังแล้วก็ใช้ ความระวังแต่พอไปผิดพลาดซึ่งค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่า คำว่าโรงงานเถื่อนนี้ค่อนข้างแบบโหดร้ายมากเลยนะครับ อ่าพอเราผิดพลาดเรื่องของแบบไม่ระวังภัยในความไม่ปกปิดความเสี่ยงธุรกิจอะโอกาสล้มนี่คือหนักเลยอะ
อือฮึอือฮึ
ล้มทีล้มล้มใหญ่เลยครับแล้วก็ต้องมานั่งแบบ รีรี rebranding ใหม่มาทำ ภาพลักษณ์ใหม่ประกอบกับอารมณ์ที่ เอ่อตอนแถลงข่าววันแรกก็ ไม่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 น่าจะมีที่ปรึกษาที่จะ ที่จะคอยเบรกคอยแถลงข่าว นะครับถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆนี่เขาจะมีฝ่าย risk management เลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ผมเคยอยู่ในในองค์กรที่เป็นองค์กรที่สัมผัสกับคนเยอะๆมาหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เป็น
อืม
ร้านสะดวกซื้อสาขาเยอะๆอ่าหรือองค์กรที่เป็นธนาคารที่มีลูกค้าเยอะๆ อ๋อทุกครั้งเวลาแถลงข่าวเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแถลงข่าวในเชิงที่เอ่อให้ข่าว ต้องมีต้องมีการเตรียมการเนาะ
อืม
ทุกครั้งที่จะพูดเราต้องคิดถึงภาพว่าสุดท้ายพูดจบแล้วอยากให้เขาเอา
ใช่
message ไหนออกไปใช้ อันนี้คือ trick ในการทำการแถลงข่าวว่า
อืม ใช่
ถ้าเราจะแถลงปุ๊บเนี่ยต้อง key มี key message ออกไปต้องมี word หลักออกไปที่มันจะกลายเป็นกระแสได้นักข่าวออกไปพาดหัวได้แล้วต้องเป็นในทางบวกของแบรนด์ด้วย นะครับ
ครับ
ในทางบวกของแบรนด์ด้วยซึ่งซึ่งเคสเนี่ยก็อาจจะเป็นไม่มี
ไม่มีพีอาร์
อย่างที่อาจารย์ยกไม่มี พี อาร์ มาดูแล
ไม่มีมามาดูแลแน่ๆเพราะว่าเจ้าของเขาทำคนเดียว นะครับคือเป็นสายคุยสายบุกเนี่ยโดยส่วนใหญ่
อือฮึ
SME อ่ะไม่ค่อยได้มี พี อาร์ หรอกมันก็เลยเกิดการดราม่าแล้วดราม่าอีกก็คือ อ่าคือหยุดหยุดตัวเองไม่ได้ <laughs> คือเจ้าของอ่ะจะแบบบริษัทใหญ่ๆอ่ะเจ้าของจะไม่ค่อยมายุ่งเกี่ยวเพราะอะไรเขาจะมีทีม
อ่า
marketing ทีม พี อาร์ ทีมทีมรองรับในการแถลงข่าวในการมันก็เลยทำให้ มันมีการกรอง message ที่เราจะสื่อสารอ่ะค่อนข้างหลายชั้น ก่อนที่จะออกแบบเจ้าของออกไปเพราะถ้าออกไปเนี่ยคือจบหมดแล้ว พี อาร์ นี่ยากเลย พี อาร์ ที่นำมาคอยช่วยกรอง message ที่จะสื่อสารอ่ะว่ามุมไหนที่จะสามารถสื่อสารได้แล้วมุมไหนอ่ะที่ไม่ควรจะสื่อสาร นะครับพอสื่อสารไปเนี่ยมันโอ้โหแน่ๆแหละมันมันออกไปมัน
อืมฮึ
negative อยู่แล้วแหละมันมันเป็นแง่ลบแล้วแง่ลบยังไงที่ เราสามารถจะ รับได้ แล้วทำให้มันออกมาเป็น แง่ลบที่แบบ พยายามที่จะบวกได้อะ
อืม
อืมแต่พอออกมาแถลงเนี่ยมันทำให้ลบแล้วลบอีก
อืม ครับก็เลยกลายเป็นเออ
ไม่จริงๆใช่
จาก
ถ้าโดยโดย โดยคอนเซปต์ในการ เอ่อดราม่า ในการแบบแถลงข่าวอะไรเงี้ยหรือแบบมีปัญหาจริงๆอ่ะหนึ่งคือยอมรับผิดเลยครับไม่มันไม่มีคนไทยใจดีครับ <laughs> ยอมรับผิดทำผิดก็ยอมรับผิดแล้วก็พร้อมปรับปรุงพร้อมเข้ากระบวนการพร้อมแก้ไขพร้อมที่จะพัฒนาต่อ
อือฮึ
นะครับพร้อมที่จะสู้ต่อแล้ว คือแบรนด์ ยาดมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยรักจริงนะผมยังรู้สึกว่าแบบพอเห็นแบบโอ้โหเศร้าว่ะเสียใจว่ะรู้สึกเสียใจไปด้วยกับเขาเลยนะ
อืม ใช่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 
ใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยโหย ทำไมเอาเขาหนักจังเลยอ่ะเรายังรู้สึกแบบสงสารเลยอ่ะ อืม
เคสนี้ผมผมเห็นบอกว่าเอ่อ
แล้ว ครับ
message ที่ออกมาเนี่ยเอ่อตกไปไปฟังจากการแถลงข่าวไปนั่งฟังแถลงข่าวของของอยอยอะไรพวกนี้เขาก็พูดไม่ได้ใช้คำนี้ด้วยนะเอ่อโรงโรงงานเถื่อนอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกว่าสื่อหลายหลายสื่อเองก็
พาดหัวใหญ่
เขียนข่าวในพาดหัวใหญ่เออพาดหัวดึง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 อารมณ์นะครับพอดึงแล้วดึงไม่ลงแล้วทีนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นความเสี่ยงที่แบรนด์เรามันโดนกระทบได้ตลอดเวลา
ครับ อืม
นะครับแม้ว่าจะมีประเด็นเล็กๆแต่พอเป็นเป็นจุดที่คนสนใจเนี่ยจะมีคนมารุม อ่ามีคนมารุมซึ่งการทำ
อืม
พี อาร์ ในเชิงในเชิงแก้ไขเนี่ย crisis manage crisis พี อาร์ เนี่ยมันไม่เหมือนกับการทำคอนเทนต์เพื่อให้คนมาสนใจ ถ้าถ้าคนมาสนใจเนี่ยอย่างอาจารย์เชียงเคยพูดหลายทีว่าเราต้องการให้คนมาโต้เถียงกันอยู่บนคอนเทนต์ของเราใช่ไหม
ครับ
ในการทำ พี อาร์ ในทำคอนเทนต์ในเชิงเชิงรุกสร้าง awareness สร้างการรับรู้เนี่ยเราต้องการให้คนมาคอมเมนต์อ่าเราต้องต้องพูดไปทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจนเราไม่มีความเป็นกลาง อืม แต่ในเคสนี้เนี่ยเราจะไม่เป็นเราจะไปทางใด เอียงข้างไม่ได้ต้องต้องทำให้มันตรงตามกฎหมายเพราะเป็นเรื่องของเรื่องของอะไรนะสินค้าสุขภาพอ่า
กฎหมาย อืม แล้วก็เป็นเรื่อง
จะมาอ้างว่ากฎหมายรังแกไม่ได้อืม
อืม ซึ่งการพาดหัวข่าวอ่ะมันเลยทำให้ภาพลักษณ์มัน
ครับ
รุนแรงไปอีก
อืม
โหดโหดร้ายไปอีก นะครับ
อืม
อ่าฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะถ้าเคสอย่างเงี้ย ต้องอยู่เฉยๆก่อนสักหนึ่งถึงสองวัน
อันนี้คำแนะนำจากอาจารย์เชียร์กลับไม่ปล่อยคือ
<laughs> ครับ
อย่าอย่าเพิ่งลุกออกมาเร็วเกินไป
คือ ใช่อย่าเพิ่งรีบออกมาตกผลึกก่อนเพราะว่าอารมณ์มันร้อนคือคือจะเคยได้ยินเนาะคนที่จะบอกแบบดราม่าอย่างเงี้ยจะทำไงครับปิดโซเชียลนะครับปิดมือถือ ไป
อืม
ข้างนอกก่อนมันไม่ใช่หนีไปไหนนะแต่ แต่ ตกผลึกถ้าเราแบบไม่มีทีมงานไม่มี พี อาร์ หรือไม่มีคนที่จะคอยมา ดูแล อย่างเงี้ยคือต้องตกผลึกก่อน แล้ว จะบอกว่าไม่ใจร้อนก็บางทีมันอารมณ์มันเดือดเนอะแล้วสัมภาษณ์นักข่าวก็จี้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 อ่ะมันก็จะเดือดกว่าเดิมอะไรเงี้ยดังนั้นควรจะต้องมีคนตัวกรองอ่ะตัวตัวขั้นในการแถลงข่าวอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อคือ
อืม
มีมีมีตัวขั้นเหมือนกับอะไรนะกันจอมพลังที่ต้องมีอะไรนะ ประธานมูลนิธิตัวจริงโผล่ออกมาใช่ไหม
ใช่ก็
เกี่ยวเกี่ยวไหมเออต้องมีต้องมีตัวล่อตัวชนเป้าหลอกนี่นะ
<laughs> มันไม่เกี่ยวนะ
เอาคนละอย่างนะไม่เกี่ยวนะฮะ
อย่างนี้ตอนนี้ก็มีดราม่าอยู่นี่ดราม่าเยอะเนอะอย่างบอสณวัฒน์เนี่ย
ครับ อ่าใช่ ครับ
เพิ่งโอ้โหเพิ่งแถลงข่าวล่าสุดน้องไห้ทำน้ำตาเนี่ย คือบอสเขาก็บวกเองนะโอ้โหเขาก็โอ้โหมีเงินเยอะแล้วนะยังจะแบบมาบวกมาทำงานขยันเนาะ ขยันมากเลยนะ
เปลี่ยนมาก
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือมีดราม่าวงการนางงาม นะครับในการใช้คำเนี่ยพอคือในประเทศไทยมันก็รู้สึกว่าธรรมดาแต่พอเป็นระดับโลกเนี่ยก็เลยทำให้
อืม
หลายๆหลายๆคนเขาไม่ได้ ยอมรับ นะครับในการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงแต่ว่าก็เห็นออกมาขอโทษกันเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นการแถลงข่าวนี่การออกมาการสื่อสารเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะอัปเดตพี่โอบอก
ครับผม
บอกเลย เรื่องของ การทำ เอ ไอ นะเดี๋ยวเวลาจะหมดเดี๋ยวไม่
อ่า ครับผม
คือ
อ่าเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ
เอไอ เออเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เอ ไอ ตัวเนี้ยโหดมาก พี่โอได้ใช้ยังครับ Sora เอ ไอ
ผมค้นคำว่าโซละใน
ตอนนี้มีทั้ง
Google มันขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เจียง
ไอ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันมันขึ้นอะไรเหรอครับ
เหมือน เหมือนที่อาจารย์เจียงชอบส่งมาให้ผมเนี่ย ครับ
มัน <laughs> ขึ้นอะไรล่ะครับ
ครับ เป็นข่าวเป็นคลิปเอ้ยเป็นอะไรนะ
มันต้อง
ข่าวประมาณนี้ครับเป็นพวกข่าวสารการทำโซเชียลการทำคลิปอะไรเงี้ยครับ ครับ
นี่ครับ Sora เอ ไอ ครับนี่หน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนโซเชียลมีเดียเลยครับตอนนี้
โอ้โห อ๋อนี่คือโซล่าเหรอครับ
Sora เอ ใช่ Sora เอไอครับ
นี่ผม ผมนึกว่าอาจารย์เชียงใครอ่าท่านผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุนะครับตอนนี้อาจารย์เชียงเปิดหน้าจอมือถือของตัวเองนะครับโชว์คลิปโซล่า อ่าคลิป
อ่า
โซล่าเป็น
เนี่ย ดูดิเคนนครินทร์
อ่า วิดีโอที่ถูกสร้างโดย
คุยกับ
เอ ไอ นะครับ
ใช่คุยกับแซมเห็นปะ คือ Sora เอ ไอ ตอนเนี้ย น่าจะเป็นตัวอัปเดตแบบคือ เอ ไอ อ่ะมันทำให้เราเรียนรู้เลยนะครับพี่โอ ว่าแบบการแข่งขันระดับโลกอ่ะมันโหดขนาดไหนอ่ะ
ครับ อืมใช่
นะพี่พี่โอลองสังเกตดูสิโอ้โหแข่งกันเป็นรายเป็นรายอาทิตย์ คือระดับโลกเขาแข่งกันอะ
อือฮึ
<laughs> คือแบบเดือนที่แล้วเดือนก่อนหน้านี้ วี โอ ออกมา วี โอ สามใช่ไหม วี โอ จำได้ว่า วี โอ สามอ่ะ
อ่าเราตื่นเต้นกันมาก
คือฮามากเลยโอ้โหเหมือนจริงได้ขนาดนี้เลยเหรอ วี โอ สามอ่ะ อ่าพอ วี โอ สามมา Facebook ออกมาโอ้โห Facebook ทำคลิปวิดีโอได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ Facebook เอ
อืม
ไอ Meta เอไอ
ครับ
ChatGPT ไม่ยอมครับเดือนเนี้ยดูดิแต่ละเดือนอ่ะอัปเดตกันแบบ เรียลไทม์แล้วรู้เลยว่าโอ้โหระดับโลกอ่ะ เขาเป็นระดับโลกจริงๆอ่ะ ในการที่แบบเวลาออกตัวไหนมาใหม่อ่ะ มันต้องว้าวอ่ะคือไม่ว้าวคือ
ครับ
แล้วตอนเนี้ย ย้อนกลับไปเมื่อเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วครับ เวลาทำคลิปวิดีโออ่ะมันยังไม่สมจริงขนาดนี้เลยนะ
อืม
ตอนนี้คือเอาหน้าตัวเองครับมันเวลาเปิดทุกคนสอนตอนเนี้ยล่าสุดก็คือ Sora เอ ไอ อ่ะ มันมีในแอป แอปมีทั้ง App Store และก็มี Play Store มีทั้งสองส่วนแล้วนะ
ใน Android มาแล้วอ่าใน
ใช่
Android มาแล้ว
มาแล้วกดใครที่มี ChatGPT สามารถล็อกอินผ่าน ChatGPT เข้าไปเลยก็ได้นะครับหน้าตามจะเหมือนโซเชียลมีเดียเลยครับ ผมว่าอาจจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ได้นะมีโอกาสเลยนะ
อือฮึ อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยมันปล่อยฟรี
คืออย่าง ครับอัปเดตตลอดเวลา
ใช่ปล่อยให้เล่นฟรีและที่สำคัญทำไมถึงต้องใช้ Sora เราพี่โอเคยเห็นคลิปวิดีโอ ที่ คนยกช้างป่ะ เดินตามถนนน่ะหรือแบบมีคลิปแปลกๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
คลิปแปลกๆที่อยู่กลางถนนน่ะหรือแบบ คนยกช้างมีลิงมา ถือร่มบินไปข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
คือมันคือ Sora เอ ไอ นะครับ
ครับ มันเหมือนจนเราไม่แทบไม่รู้เลยว่านี่คือคลิปทำจาก
มันมีความ
เอ ไอ
ใช่ สิ่งที่ ตอนนี้ ในมุมแง่บวกก่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นต้อง พูดก็ได้ ผมแค่ใช้ Sora เอ ไอ สแกนหน้าผม นะครับ แล้วเอาไปสัมภาษณ์พี่โอ แล้วพี่โอทำสร้าง Account สร้าง Account นี้มานะ แล้วทำเป็นคุยกันได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวตอนหน้าตอนตอนตอนหน้าเราจะไม่มาแบบสองจออย่างนี้เราตอนหน้าเราจะนั่งด้วยกัน
คือมัน อืม เนี่ย พี่โอเห็นป่ะ
นะ
คลิปสัมภาษณ์ของเคนกับแซมแซมนี่คือเป็นเจ้าของ
เห็นครับ
ChatGPT ผู้ที่คิดคน
ครับ
เอ ไอ ChatGPT นะครับคลิปเนี่ยรอบหน้านะพี่โอไปสมัคร เอ ไอ นะครับ Sora เอ ไอ แล้วผมไป collab กับพี่โอได้เลยนะครับ
ครับ อืม
โดยที่เราไม่ต้องอยู่กัน แล้วใช้เสียงที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วเสียงภาษาไทยอ่ะชัดด้วย
อืม
อืม เนี่ย Sora เอ ไอ แล้วทุกคนอย่างเงี้ยเป็นโปรไฟล์ เราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมา แล้วเป็นคลิปวิดีโอเหมือน ไอ จี เลยครับ
อืม
เหมือน ไอ จี เลย ที่จะไป create แบบไหนก็ได้นะครับ จะเอารูปแบบไหนก็ได้ แค่พิมพ์ภาษาไทย ไม่ได้ใช้ศัพท์ยากเลยนะครับ ผมไปทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ย ผมทำคลิปวิดีโอตัวเองเนี่ย บอกให้อยู่ที่เยาวราชเนี่ย มันก็ทำเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นอยู่เยาวราช แล้วอยู่กับแซม แซมก็คือเจ้าของ ChatGPT เนี่ย อ่า สลับซีนกันคุยกัน และมีคนแปลกหน้า คลิปวิดีโอ สิบ วิ สิบห้า วิ สามารถทำได้ ซึ่งตอนนี้นะครับ
อืม
มันมีความเป็นสมจริงแบบชนิดที่ว่าแบบเหมาะ คือรู้ว่าเป็น เอ ไอ อ่ะ แต่ในเดือนเนี้ยกลับย้อนกลับไปสามเดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้อ่ะ
ในในเชิงในเชิงบวกในเชิงทำตลาดมันทำให้เราทุ่นแรงได้เยอะแล้วก็
ใช่
มันพอมันคลิปที่มันมันดูอย่างเงี้ยมันทำให้ดึงความสนใจได้ง่ายเพราะว่า
ครับ
คนรู้แหละว่าเป็น เอ ไอ อ่าเราทำให้คนรู้ว่าเป็น เอ ไอ ไม่ตั้งใจทำเพื่อหลอกแต่ทำเพื่อเล่านี่พอเราไม่ตั้งใจทำเพื่อหลอกทำเพื่อเล่าเนี่ยคนก็จะมีความสนใจกับคอนเทนต์เหล่านั้นได้ง่ายๆอย่างเช่นอาจารย์เจงเนี่ยไปอยู่กับแซมเฮ้ยมาได้ยังไงสองคนนี้คือดูเร็วๆยังไงก็รู้ดูยังไงก็รู้ว่านี่คือสร้างจาก
อืม
เอ ไอ แต่คนจะมาหยุดดูแล้วติดตามในเนื้อหาว่ากำลังคุยอะไรกัน
ครับ
message ที่เราต้องการสื่อสารมันก็จะออกผ่านคอนเทนต์เหล่านี้ได้
อืม ใช่ แล้วในตอนเนี้ยผมว่ามันคนบางคนไม่รู้นะครับว่าเป็น เอ ไอ พี โอ
เอาเหรออ่าอ่าอ่ามีโอกาส
อ่า มะมะคือไอไอคนเล่น เอ ไอ อ่ะขนาดเราดูเฮ้ยมันเรายังตังหงิดเลยว่าใช่คลิปจริงป่าวะหรือ เอ ไอ นึกออกไหมครับแต่คนผู้ใหญ่ครับเขาไม่ทราบนะครับว่าคลิปอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เป็น เอ ไอ ครับเอาง่ายๆคือตอนแรกผมก็งงว่าคลิปวิดีโออ่ะ เอ ไอ อ่ะจะขายใครวะ <laughs> จะขายใครวะคลิป เอ ไอ มันดูแบบปลอมๆนะอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่ในโลก เอ ไอ ไงครับพี่โอ
อ่าใช่เราดูออกว่ามันเป็น
จนกระ
เอ ไอ แต่จะมีอีกหลายคนที่อืมไม่เข้าใจ
จนกระทั่ง จนกระทั่งผมไปเห็นแม่ผมซื้อของครับ
เอา
แม่ผมซื้อของผ่านคลิป เอ ไอ ครับ
นั่นไงอืมนี่แหละครับ
ไง นี่แหละครับคือที่น่าเป็นห่วงในเชิงลบครับคือพวกเราอ่ะเข้าใจว่าทุกคนคงเข้าใจว่าคลิปเนี่ยเป็น เอ ไอ แต่ไม่ใช่ทุกคนครับ ไม่งั้นสแกมเมอร์ จะ มาถึงจุดนี้เหรอ มันน่ากลัวมากเลยนะ เพราะผมเห็นน่ะ อย่างแบบคนยกช้างอ่ะ เชื่อไหมครับ ผู้ใหญ่ต้องแชร์ในไลน์
อืม
แล้วเขาไม่รู้จักหรอกครับว่า Sora คืออะไร
อืมอืม
แม้ว่า Sora จะบอกว่าคลิปที่มาจาก เอ ไอ อ่ะจะมีคำว่า Sora
เขาก็ลบได้อืม
คือลบได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผู้ใหญ่เขาไม่รู้หรอกครับว่า Sora คืออะไร เขาคิดว่าเป็นคลิปวิดีโอจริง ถ้าสมมติพี่โอ
อืม
อ่า ไปเที่ยว ไปเที่ยว สักที่หนึ่ง ผู้หญิงเยอะๆหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> นะครับ เอาจริงๆนะ พ่อแม่เราอ่ะ ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นคลิปจริงหรือคลิปไม่จริง
อืม
คลิปที่เราเล่นหรือไม่เล่น
ใช่ เพราะฉะนั้นใครใครที่เห็นคลิปอย่างนี้ยแปลว่าคลิปปลอมแน่นอนนะครับ
อ่า <laughs> อันนี้คือความเสี่ยงนะครับ ว่าโลกอ่ะ มันจะไปถึงจุดไหนในการใช้ เอ ไอ
ฮะ
แล้วการหลอกลวงอ่ะ แล้วเชื่อไหมครับว่า สแกมเมอร์
อืม
มิจฉาชีพ
มาแน่นอน
เก่ง เอ ไอ กว่าคนธรรมดาแบบเยอะอะ เพราะว่ายุคก่อนหน้าเนี่ย ตัดหน้าผมไปพูดได้อ่ะ
อืม
อ่า ตัดคนดังๆ
ครับ
ด็อกเตอร์นิเวศเงี้ย
อ่า
ไปพูด
เราเอาเนี่ยฮะนักนักข่าวดังนั่งอ่านข่าวแล้วพูดถึงข่าวของสแกมเมอร์ที่กำหนดขึ้นมามันมีแล้วอ่า
ใช่ โดยที่ เขาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มี Sora นะครับ
ครับ
แล้วไอ้ตัวแบบเนี้ยอยู่มาเป็นสองปีแล้วอ่ะ ไอ้ที่ตัดหน้าพี่โอ แล้วก็ไปทำสแกม ไปทำแบบไปหลอกลวงคนอื่นเขาเงี้ย เขาทำได้มาแบบ โดยที่ไม่ต้องใช้ เอ ไอ Sora ตัวนี้ด้วย
อ่า
อ่า แต่ตอนเนี้ย เอ ไอ Sora ตัวเนี้ย ถ้าแง่เชิงบวกอ่ะ เราสามารถประหยัดคอนเทนต์ไปได้เยอะมาก นะครับ
ครับ
เพราะเราสามารถเวลาเขาสแกนพี่โอเดี๋ยวลองพี่โอลองสมัครเนอะเขาจะให้
ได้
เราอ่ะ สแกน หนึ่งคือเขาจะให้อ่านตัวเลขสามตัวเลข นะครับ จะมีตัวเลขให้แปดสองเก้าสามเก้าสี่เพื่อเอาเสียงเราขยับการขยับปากของเรานะครับ
อ่า ครับ
สองคือเขาจะให้เราอ่ะมองกล้อง สแกน มองซ้ายสแกน มองขวาสแกน เพื่อล็อก ล็อกหน้าเราเหมือนเราแบบสแกนใบหน้าเพื่อตรวจสอบอ่ะ
อ่า
อ่าเพื่อตรวจสอบเพื่อเพื่อถอนเงินน่ะ แล้ว คือไม่รู้ว่าหน้าเราเนี่ย
อื
<laughs> ผมก็กลัวกลัวว่า
ม
มันจะเอาไปทำอะไรบ้าง
<chuckles>
คือ
เออเพราะหน้าอาจารย์เชียงในวิดีโอเหมือนเลยนะ เหมือนเลย
คล้ายพี่โอพี่โอลองดูเคนนครินทร์น่ะ โหเป๊ะ
เหมือนมากเหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนมาก แล้วถ้าผู้ใหญ่เขาไม่ได้รู้รู้ไม่ได้รู้จักคือ ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทุกคนเขาไม่ได้รู้จัก เอ ไอ นะครับ
ครับ
เขาไม่รู้ว่า เอ ไอ มันทำอะไรได้ขนาดนี้นะครับ อย่างแม่ผมอะ ดูดูรูปผมที่ผมแกล้งว่าแบบรับพนักงานไลฟ์สดเนี่ยแล้วผมมีผู้หญิงยืนอยู่อยู่สี่ห้าคนน่ะ แม่ผมทักหรือว่าว่าโอ้โหพนักงานสวยเนาะคือทักทักแบบจริงจังอ่ะ
อืม อืม
อืมอันนี้คือน่าเป็นห่วงครับพี่
นะ ครับ
อืมฉะนั้นต้องระวังด้วยคุณผู้ฟังดูคลิปวิดีโอต้องตังหงิดไว้นิดนึงนะครับว่า
อืม
คลิปวิดีโอเนี่ย มันน่าจะไม่จริง <laughs> นะครับ
อ่าฮะ โดยโดยเฉพาะเวลาที่มีภาพอาจารย์เชียงไปอยู่กับสาวๆที่ส่วนใหญ่เป็นคลิปปลอมนะครับ
อืม ไม่ไม่ ผมเพราะว่าผมรักเมียมากที่สุดในโลกครับ
ครับ ซึ่งนอกในในการใช้ใช้ Sora เนี่ยเดี๋ยวเราคงได้มาทดสอบกันว่าเอ๊ะเราสองคนจะมานั่งคุยกันยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาให้ผู้ผู้ฟังได้ ได้มีโอกาส ได้ลองลองเห็นภาพดูว่าการใช้งานจริงๆมันมันมันเป็นยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าวันนี้ครับไม่ว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่เข้ามาเนี่ย ใครโอกาสมันจะมีโอกาสช่วงหนึ่งตอนที่ตอนเริ่มเนาะตอนเริ่มก่อนที่ทุกคนจะรู้ก่อนที่คนจะใช้เป็นมันเป็นช่วงจังหวะที่คือชิงจังหวะแหละ
อืม
ออกตัวลุกเข้าไปก่อนทำให้คนรู้จักก่อนแต่แม้เราลงไปแต่เราจะไม่ไม่ได้ประโยชน์จากมันแต่เราจะได้ก้าวไปอีก step หนึ่งเราคุณก็จะเก่งขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าไปสู่โลกยุคใหม่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าอยู่
ทั่วเลยนะ คนละแบบเลยนะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่เพื่อแบบตามกระแสแบบโอ้โห ทันกระแสมันเป็นเข้าไปเพื่อเรียนรู้ว่าอนาคตอ่ะมันอาจจะหยิบจับออกมาเป็น ธุรกิจเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ โอเคครับก็วันนี้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เทคนิคดีๆนะครับแล้วก็ได้รู้เลยว่าจากนี้ไปเห็นคลิปอาจารย์เชียงกับสาวๆก็อย่าไปตกใจนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยเป็นอย่างสูงครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับ
อืม
ติดตามข่าวสารข้อมูลดีๆในรายการช่วงต่อไปของ Thinking Connect นะครับวันนี้ผมกับอาจารย์เชียงขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ